อีกไม่กี่วันก็สิ้นปีแล้วนะคะ สิ่งที่เราทุกคนจะต้องทำในช่วงนี้ก็คือการวางแผนภาษีนั่นเอง โดยปกติแล้วทุกคนที่มีรายได้จะต้องเสียภาษีเนาะ ฉะนั้นการวางแผนภาษีเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ มีค่าลดหย่อนอะไรบ้างที่เราสามารถลดทอนการเสียภาษีได้ก็จะทำให้เราเสียภาษีน้อยลง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าต้องทำอย่างไรบ้าง ข้อที่1นะคะ ต้องรู้ว่ารายได้ต่อปีของเราเป็นจำนวนเท่าไหร่นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ พนักงานเงินเดือนเนาะ เดือนละ 30,000 มีโบนัสสิ้นปีอยู่ที่ 100,000 เงินทั้งหมดที่เป็นรายได้จะอยู่ที่ 460,000 บาทนั่นเอง ข้อ2นะคะ รู้สิทธิ์ในการหักค่าใช้จ่ายและการลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาค่ะ การหักค่าใช้จ่ายก็เสมือนการหักต้นทุนการทำมาหากินของเรานั่นเอง โดยอาชีพพนักงานเงินเดือนฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยค่ะ จะมีสิทธิ์หักค่าใช้จ่ายได้ 50% หรือไม่เกิน 100,000 บาทนั่นเอง ในส่วนค่าลดหย่อนภาษีอะค่ะ ก็เปรียบเสมือนกับสิ่งที่เราจะต้องมีภาระหรือต้องใช้จ่ายในการดูแลตัวเองด้วยในการดูแลครอบครัวด้วย ก็จะมีการลดหย่อนส่วนตัว การดูแลพ่อแม่ การดูแลลูกอะค่ะ แล้วก็มีในด้านการออม การลงทุน แล้วก็การประกันชีวิต อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะ เรามีเงินเดือนอยู่ทั้งปีอยู่ที่ 460,000 หักค่าใช้จ่ายส่วนตัวไป 100,000 แล้วก็หักสิทธิ์ที่เป็นค่าลดหย่อนของส่วนตัวของตัวเองไปอีก 60,000 ในการคำนวณภาษีที่เอามาคำนวณจาก 460,000 ก็จะเหลืออยู่ที่ 300,000 ที่ต้องนำมาคำนวณภาษีค่ะภายใต้การที่ผลพลอยได้คือลดหย่อนภาษี ก็คือการเลือกซื้อประกันโดยที่ตอบโจทย์กับเราจริงๆนะคะ นอกเหนือจากการซื้อประกันเพื่อความคุ้มครอง หรือการฝึกการออมแล้วนะคะ สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้หลายรูปแบบเลย ประกันสุขภาพจะลดหย่อนภาษีได้อยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ ประกันชีวิตจะอยู่ที่ 100,000 บาท ก็คือประกันสุขภาพแล้วก็ประกันชีวิต รวมกันแล้วไม่เกิน 100,000 บาทเนาะ แล้วก็การที่เราทำประกันสุขภาพให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ตามจริง แต่ไม่เกิน 15,000 บาทนะคะ เบี้ยประกันบำนาญนะคะนำมาลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 15% ของรายได้ และก็ไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อประกันสุขภาพบำนาญอย่างเดียวเลยจะลดหย่อนได้ถึง 300,000 บาท เมื่อนำมารวมกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แล้วก็ RMF แล้วต้องไม่เกิน 500,000 บาท จากตัวเลขที่เราคำนวณมาตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ตอนแรกที่เรารายได้สุทธิอยู่ที่ 460,000 เนาะ เอามาหักกับค่าใช้จ่ายส่วนตัว หักกับค่าลดหย่อนส่วนตัว เหลืออยู่ที่ 300,000 แต่ถ้าเมื่อเรามีลดหย่อนภาษีโดยการเราซื้อประกันชีวิตอีก 30,000 เงินที่ต้องนำมาคำนวณก็เหลืออยู่แค่ 270,000 บาทนั่นเองนะคะ นอกจากประกันชีวิตประกันสุขภาพจะช่วยเราคุ้มครองเราในวันที่เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ผลพลอยได้ก็คือการลดหย่อนภาษีนั่นเอง อีกไม่กี่วันแล้วค่ะจะสิ้นปี ใครที่กำลังอยู่ในช่วงวางแผนหรือตั้งใจที่จะลดหย่อนภาษี เพื่อที่เราจะได้เงินคืนจากการที่เราสามารถลดหย่อนภาษีได้เนาะให้ติดต่อปีมาได้เลยเนาะแล้วก็มาวางแผนการมาพูดคุยกันเพื่อที่เราจะได้มีความคุ้มครอง แล้วก็มีสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ